สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้ของดีมาโชว์อีกแล้ว นี่เอ่ย รู้ไหมอะไรเอ่ย หมากบก คนอีสานเรียกหมากบกค่ะ กินเล่นแทนวอลนัท <laughs> อร่อยมันมากค่ะ เดี๋ยวนะคะ สองตัวนะคะ สองตัวเนาะ สองร้อยหกสิบบาทค่ะ
ใส่ซื้อให้แฟนตัวใหญ่
ต้องเอาใหญ่ไว้ก่อน
ซื้อเล็กก็บ่น ซื้อใหญ่นั่นแหละ
ใหญ่นะปลอดภัย
ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดในเสื้อหรอกแต่ก็ใส่แล้วมันก็จะดูดีเนาะ
ใช่
รู้เหมือนกัน
ทอนสี่สิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ พอดีลูกค้าเข้าค่ะ ปังๆเลยค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะแกะทานแบบนี้นะคะ เพื่อนๆดูนี่เลย อืม อร่อยอ่ะ เหมือนเรากินถั่วนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอดีไปเจอแม่ค้าหาบเล่อะค่ะ Mali ชอบซื้อ ซื้อทานแบบนี้ค่ะ ได้ช่วยเหลือคนกันเองด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ อร่อยใครเคยกิน เล่าให้ฟังด้วยนะคะ หวานมิสเตอร์ ลูกค้าเข้าค่ะ